สถานะไม่ชัดเจนธาตุดิน สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับคุณนะคะ แบบ random นะคะสำหรับสถานะไม่ชัดเจนนะ ประจำปักหลังมกรา2569 หรือว่า 16 ถึง 31 มกรานั่นเองนะคะ โดยที่แน่นอนนะว่ามันไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ อย่าเอาไปซีเรียสเด็ดขาดเลยนะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline ก็พอนะคะ เอาล่ะขออนุญาตดูไอ้นี่ก่อนลัคนาราศีนะ ที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคลิปในวันนี้นะคะ โดดเด่นโดดเด่นโอ้ตายแล้วไม่มีไพ่นี่เลยเอาอ่านเป็นไพ่หลักก่อนนะ ราศีกรกฎนะคะ ที่ขึ้นมาเนาะราศีกรกฎ ราศีกุมนะคะ ชาวพิจิก นะคะ ชาวธนูเอาแค่นี้ก่อนละกันเผื่อมีเพิ่ม เดี๋ยวถ้าเปิดอาจจะมีเพิ่มนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ย เคสแรกนะคะ คือเป็นการคบซ้อนชัดเจนมาก ฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรือทั้งคู่ก็ได้ มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ แอบมารู้สึกดีๆต่อกันนะคะ ก็อาจจะแบบ มีการตีตัวออกห่างกันบ้าง เพราะว่าอะไรต่างคนต่างมีคนของตัวเองอยู่ไง มันก็มีการตีตัวออกห่างมาบ้างกันบ้าง ความสัมพันธ์ไม่ได้ผูกมัดอะไรนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดคุณกับเขาเนี่ยไม่ได้แบบว่าไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ในเชิงคบซ้อนนะคะ อาจจะมีความพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้กระชับกันมาก มากๆอ่ะแบบ feel แฟนเลยนะคะ แบบผูกพันกันมากๆเลย บางเคสก็มีเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์ธุรกิจกิจการด้วยกันนะบางเคสก็เป็นคนในสังคมสิ่งแวดล้อมเดียวกัน นะคะ แล้วก็มาแอบรู้สึกดีๆต่อกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นแบบแอบรักแอบชอบ ไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกก็ได้นะคะ หรือถ้าเปิดเผยความรู้สึกกันแล้วก็อาจจะ แอบ ทำความรู้จักกันแบบไม่ได้บอกใครก็ได้นะคะ แต่ว่ามันโดดเด่นว่าพลังงานดูไม่ค่อยยอมกัน เช่น มันมีความแตกต่างระหว่างกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอายุเชื้อชาตินะคะ ภาษาศาสนา วัฒนธรรม ระยะทางวิธีคิดทัศนคติ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้พวกคุณเกิดบางทีมันก็มีทิฐิมานะ มีการอยากเอาชนะกันเกิดขึ้นอ่ะ เพราะฉะนั้นในบางเคสเนี่ยมีการแอบ ถอยห่างกันออกไปนะคะ มีการแอบเฟดหลบหน้าหลบตาตีตัวออกห่างนะคะ หรือว่ามีการแอบแบบ ย่องเงียบค่อยๆเทกันออกไป อันนี้ก็เป็นไปได้เช่นกัน นะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยโดดเด่นมากๆว่าต่อให้มันเป็น feel แฟน ต่อให้มันจะผูกพันโอ๊ยแน่นแฟ้นขนาดไหนนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ก็อาจจะจำเป็นต้องรักษาระยะห่างหรือความสัมพันธ์ไม่ได้ผูกมัดอะไรกันนะคะ โอเคก็ถ้าพลังงานตรงสัก 60% ขึ้นไปนะคะ ไปต่อได้เลย แต่ถ้าเกิดว่ามันตรงน้อยกว่า 60% นะอาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณนะคะ โอเค เรามาดูบ้างว่าแล้วอย่างนี้ปักหลังมกรา2569ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะสำหรับเคสที่แบบไม่ได้เท ไม่ได้ตีตัวออกห่าง ไม่ได้เฟดหลบหน้าหลบตาไปไหนนะสำหรับเคสนั้นเนี่ยเอามองว่ายังมีการพยายามรักษากันไว้นะคะ อาจจะแบบเดิมที่เคยแบบ เย็นชาหมางเมิน แต่ว่าด้วยความที่ต้องการการปรารถนาการ หรือการที่มีความรับผิดชอบร่วมกันก็ได้นะคะ มีงานด้วยกันโปรเจกต์ด้วยกันความรับผิดชอบด้วยกันอะไรเงี้ย อาจจะทำให้พวกคุณยังต้องประคับประคองกันไปแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยค่อยๆประคับประคองไปอะไรเงี้ย ใช้ความยับยั้งชั่งใจเอาอะไรเงี้ย แค่ประคับประคองสถานการณ์ไปนะคะ เพราะว่าบางทีมันมีเป้าหมายร่วมกันไงอย่างที่บอกเป้าหมายเรื่องโปรเจกต์เป้าหมายเรื่องหน้าที่ความรับผิดชอบที่มีด้วยกัน หรือว่าพวกคุณมองเห็นความสำเร็จอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ ก็เลยยอมประคับประคองกันไปแบบเป็น choice เป็นตัวเลือกแบบนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็น่าจะยังอยู่ในข่ายประคับประคองสำหรับเคสที่ไม่ได้หลบหน้าหลบตาหรือหนีหาย ส่วนเคสที่ตีตัวออกห่างหรือว่ามีเคสแบบเอ้ยดูfade fade ดูหลบหน้าหลบตานะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เคสนั้นนะออมมองว่ายังไงพวกคุณก็คิดถึงกัน นะ มันอาจจะยังเป็นความต้องการทางกายก็ได้นะคะ หรือว่ามันมีความปรารถนานะคะที่ ยังอยากจะไปต่อ เพราะฉะนั้นต่อให้มัน fade มันหลบหน้าหลบตามันก็ยังต้องกลับมาประคับประคองกันอยู่ดีเป็นคำนั้นน่ะ กลับมาเยียวยาความสัมพันธ์กลับมาประคับประคองกลับมาไปต่อ อาจจะออกแนวเป็นความสัมพันธ์ move on เป็นวงกลมก็ได้สำหรับเคสที่แบบ เดี๋ยวก็ตีตัวออกห่างเดี๋ยวก็ fade เดี๋ยวก็หลบหน้าหลบตาอะไรเงี้ยวันดีคืนดีก็โผล่มาอีกแล้วอะไรอย่างงี้ก็ได้ไง นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูความรู้สึกนึกคิดของเขากันสักหน่อยเนาะว่าปักหลังมกราจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์แป๊บเดียวเนาะเดี๋ยววันที่ 16 มกราคม2569 นะคะ เป็นวันครู เป็นวันแรงฤกษ์ดีนะคะ อาจารย์ตอนนี้ล็อกคิวไว้แล้วว่า 16 มกราเนี่ยจะต้องเขียนยันหนุนดวงให้กับพวกเรานะคะ ยันหนุนดวงส่วนบุคคลผูกวันเดือนปีเกิดนะคะ เป็นสายขาว 100%นะคะ ไม่ต้องกลัวจะมีอะไรไม่ดีเข้าตัวคือไม่มีแน่นอนนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ไซส์เล็กจนกระทั่งไซส์ใหญ่เลย ใครสนใจไซส์ไหนอะไรยังไงสอบถามหลังบ้านหลังไมค์ได้นะคะ แล้วก็จะมีโปรโมชั่นให้ด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะผูกดวงชะตาเขียนลงไป แล้วก็ใช้เสริมหนุนได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ อยู่ยาวๆกันไปได้เลย ใครสนใจหลังบ้านหลังไมค์มานะคะ มีหลายไซส์หลายขนาดหลายราคา มีโปรให้เลือกนะคะ ก็ติดต่อ ลองอ่านก่อนก็ได้อ่ะออมใส่ไว้ให้ใต้คลิป อ่านรายละเอียดถ้าสนใจก็ทักมาละกันนะ 16 นะคะ มกราอาจารย์จะใช้วันครูวันดีวันนี้ในการ ผูกดวงแล้วเขียนยันให้กับพวกเรานะคะอ่ะประชาสัมพันธ์แต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ โอเค เรามาดูกันต่อว่าปักหลังมกราเขาเนี่ยจะรู้สึกยังไงกับดินบ้างหรอนะคะ ไม่ชัดเจนธาตุดินปักหลังมกรานะคะ เขาจะรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง มีไพ่ชาวพิจิกชาวสิงห์เขาจะรู้สึกยังไงกับคุณ โอ้ ในบางเคสเขารู้สึกว่าคุณอีโก้สูงหรือว่าคุณค่อนข้างเงียบอ่ะ เขาอาจจะอยากเป็นฝ่ายควบคุมนะคะเพื่อให้ยังได้คุยกัน ไปกันแบบไม่ชัดเจนไปกันแบบมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนหรือไปกันแบบไม่ต้องผูกมัด แต่อีกนัยยะหนึ่งถ้าไพ่กลับกันกลับสลับกันนะคะ คือเขาอาจจะรู้สึกว่าให้ความสัมพันธ์นี้มันยากที่จะไปต่อเนาะมันยากที่จะไปต่ออาจจะอยากพักก่อนอยากพักอยากเบรกอยากเงียบนะคะอยากไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับตัวเองเช่นงานใหม่ นะคะไปทะเยอทะยานในชีวิตไปสร้างความสำเร็จความมั่งคั่งให้ตัวเองก็เลยอาจจะรู้สึกว่าเอาเวลาเอาสติเอาสมองไปคิดเรื่องเหล่านั้นดีกว่าอาจจะอยากพักอยากเบรกก็ได้อันนี้กรณีไพ่สลับกัน นะคะ แต่ว่าต่อให้แบบเขาจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันดูแบบ มันดูเงียบดูนิ่งดูมีอีโก้หรืออะไรก็แล้วแต่นะไม่ว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งรู้สึกก็ตามนะ แต่ออมมองว่าเขาอะกลับรู้สึกว่าคุณอะอยู่ในหัวเขาตลอดเนาะมันอยู่ในหัว มันเป็นความมั่นคงทางความรู้สึกบางอย่างที่เขารู้ได้ค่ะว่าคุณอยู่ในหัวเขาตลอดเลย จนกระทั่งทำให้บางทีอะเขาก็อยากจะทักนะกรณีมันนิ่งมันเงียบนะเขาก็อยากจะทักหาอยากจะคุยอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อาจจะเป็นรูปแบบการความสัมพันธ์ที่แบบไม่ได้ผูกมัดก็ได้ นะคะอีกนัยยะหนึ่งถ้าเกิดฝั่งชาวธาตุดินเป็นฝ่ายหยิบยื่นความสัมพันธ์แบบ ไม่ผูกมัดให้เขาอะ ด้วยอีโก้ด้วยศักดิ์ศรีที่เขามีทำให้เขาอะไม่ได้อยากอยู่ในความสัมพันธ์แบบนั้นก็ได้ก็เลยรู้สึกว่าอยากพักก็ได้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับดินอีกไม่ชัดเจนธาตุดินเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกบ้าง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาก็หวั่นไหวเนาะ มันเป็นความผูกพันอย่างลึกซึ้งอย่างที่อมบอก ทำไมมันเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ไม่รู้ว่ามันแบบ มันยังหวั่นไหวเหมือนคุณเป็นสิ่งมีค่าหรือเป็นสิ่งดีๆที่เขาแบบตัดใจไม่ลงหรือว่า เฮ้ยมันผูกพันแบบประหลาดมันลึกซึ้งอ่ะมันผูกพันลึกซึ้งมากๆนะคะ อดทนกับความรู้สึกที่มันรู้สึกกับคุณแบบ ออกจากหัวไม่ได้ผูกพันแบบลึกซึ้งแบบนั้นนะเขาปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่ามันรู้สึกแบบนั้น นะคะ แล้วปักหลังมกราเขาจะทำยังไงกับดิน โอ้ในบางเคสเนี่ยถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นรักซ่อนเร้นแอบรักแอบชอบนะคะเขาก็อึดอัดกับสถานการณ์เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นรักซ่อนเร้นแล้วต้องแอบรักแอบชอบ นะคะหรือว่าความสัมพันธ์รู้กันสองคนนะเขาก็ค่อนข้างที่จะ อึดอัดเหมือนกัน แล้วเขาจะทำยังไงกับดินนะไม่ชัดเจนธาตุดินปักหลังมกราเขาจะทำยังไงกับคุณ เขาจะทำยังไง มีไพ่พฤษภนะคะไพ่วันพฤหัสธนูมีน มีไพ่ชาว พิจิก เขาจะทำยังไง ถ้าเขามีแฟนแล้วนะคะ บางทีเขาก็อาจจะเลือกแฟนเขาก็แต่มันอ่านได้สองแง่ คือเขาอาจจะอยากเลิกกับแฟนเขาเพื่อมาหาคุณก็ได้ หรือเขาจะเลือกแฟนเขา อันนี้ต้องเช็คส่วนตัวแล้วล่ะนะไพ่มันอ่านได้หลายแบบ เขาจะทำยังไงกับดิน เขาอาจจะให้คุณน่ะก็เป็นคนที่ดีๆในชีวิตนะคะป้วนเปี้ยนกันแบบสมมติเป็นเจ้านายกับลูกน้อง เป็นป๋าดันกับเจ๊ดันนะคะ เป็นเพื่อนร่วมงานทำอะไรที่จะประสบความสำเร็จไปด้วยกันก็เอาตรงนั้นอะไรเงี้ย แต่ว่ามันอาจจะต้องอดทนไงเขาอาจจะต้องอดทนกับการที่ความสัมพันธ์มันทำได้เท่านี้มันเป็นได้แค่นี้เขาจะทำยังไงกับดิน เขาจะทำยังไงกับดิน คือเอามองว่าเขาจะเป็นตัวของเขาเองนะ อาจจะแบบเฮ้ยเราก็ข้องเกี่ยวกันแบบด้วยเรื่องที่จำเป็นนะคะ เอาตามความจำเป็นเลย คือจริงจังกันได้แต่แบบจริงจังกันตามความจำเป็นเลยนะ แล้วก็เอาที่สบายใจที่สุดอะให้มันอยู่ในจุดที่สบายใจที่สุดอะว่างั้นนะคะ เอาว่าเขาตกผลึกได้อะไรบางอย่างแล้วแหละว่าเขาจะต้องเหมือนกับผดุงความยุติธรรม <laughs> คือต้องใช้สตินะคะ ต้องอยู่กับปัจจุบันทำในสิ่งที่จับต้องได้ทำสิ่งที่ถูกอะไรเงี้ยเขาอาจจะตกผลึกมาแล้วก็ได้นะคะ ก็เลยแบบให้เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในจุดที่เอาเท่าที่สบายใจดีกว่านะเราข้องเกี่ยวกันเราปฏิสัมพันธ์กันในจุดที่เราสบายใจดีกว่านะคะเนาะก็อาจจะสมมติสู้ต่อในฐานะ สมมตินะ สู้ต่อในฐานะรักทางเลือก แต่ไม่ผูกมัดให้อิสระนะคะ อีกนัยยะหนึ่งคือแอนตี้เลยนะคะ คือแบบแอนตี้เรื่องรักทางเลือกเลยนะคะ แบบเราไม่เอา ถ้าจะให้เป็นรักทางเลือกคือฉันไม่อยู่หรอกฉันไม่ไปหรอกอะไรอย่างเงี้ย แต่มันโดดเด่นเหมือนพวกคุณมีความข้องเกี่ยวกันนะคะ เคสส่วนมากน่าจะแบบเรียนด้วยกันทำงานด้วยกันหรืออะไรสักอย่างนึงอะที่มันจะต้องข้องเกี่ยวตามความจำเป็นนะคะแต่เอามองว่าจากไพ่ดูเขาไม่น่าโอเคกับสถานการณ์แบบรักทางเลือกหรือความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะ แล้วแบบนี้เขาเลือกที่จะเป็นอะไรยังไงกับดินนะเขาเลือกที่จะเป็นอะไรอย่างไรกับดิน เขาเลือกที่จะเป็นอะไรอย่างไรกับดิน ในบางเคสก็เป็นเพื่อนร่วมงานกัน เพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมชั้นเรียน นะคะ เขาเลือกที่จะเป็นอะไรเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนกัน เขาเลือกที่จะเป็นอะไรกับดิน เขาเลือกที่จะเป็นอะไรกับดิน ต้องบอกตรงๆว่าจริงๆเขาอยากห่างแหละ อยากห่าง เพราะว่ามันเจ็บ เขาน่าจะไม่อยากเจ็บ เพราะว่าเอาว่ามันเป็นความคิดถึงที่บอกอ่ะมันเหมือนมันมีแรงดึงดูดต่อกันนะคะแล้วเขาคิดถึงคุณหรือว่าพอห่างไปแล้วมันก็คิดถึงอ่ะ นะแล้วมันก็เจ็บ คือเพราะฉะนั้นในบางเคสเขาเลือกที่จะเหมือนกับ อยู่ห่างๆคุณดีกว่าแม้จะรู้สึกเจ็บ นะคะแต่ว่าเขาก็แอบ รอดูสถานการณ์อยู่ไกลๆอะไรเงี้ยแอบรอดูสถานการณ์อยู่ห่างๆแอบคิดถึงอยู่ห่างๆเพื่อรอดูสถานการณ์อะไรเงี้ยนะคะ เคส หนึ่งจะเป็นแบบนั้นนะคะ กับอีกเคสหนึ่งก็คือ รอดูไปก่อนเพราะเรายังต้องข้องเกี่ยวกัน นะคะก็โดดเด่นรักทางไกลเหมือนกันนะรักทางไกลที่มีแรงดึงดูดต่อกันอะไรเงี้ย ขอดูดิว่าดินจะทำยังไงกับเขาหรอ แล้วปักหลังมกราดินจะทำยังไงเขาไม่ชัดเจนธาตุดินปักหลังมกราคุณจะทำยังไงกับเขาหรอ ธาตุดินตัวคุณเองจริงก็ไปไปมามานะ คุณก็ไปไปมามามันเหมือนกับคนสองคนที่มีภาวะดูอยากจริงจังอะ แต่ความสัมพันธ์น่ะมันเหมือนไม่ถูกต้อง เขาจะทำยังไงกับ ชาวธาตุดินจะทำยังไงกับเขา ตัวคุณเองก็มีพลังงานในลักษณะ ตัวคุณเองก็มีพลังงานในลักษณะที่จริงๆเขาก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นความรักที่น่าสนใจสำหรับคุณนะ แต่ว่าถ้าชาวธาตุดินมีแฟนอยู่แล้วเอามองว่าคุณอาจจะเลือกแฟนตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าคนคนนี้เป็นแฟนคุณก็คือคุณเลือกคนคนนี้แหละนะคะแต่ถ้าเกิดคุณมีแฟนของคุณอยู่แล้วเอาว่าคุณนะดูจะเลือกแฟนตัวเองแล้วคุณจะทำยังไงกับเขา คุณอาจจะเลือกที่จะประคับประคองเขาไว้ จะทำคล้ายๆกันค่ะคือเลือกที่จะประคับประคองเขาไว้ในจุดที่สบายใจ นะชาวธาตุดินก็คงจะทำอย่างนั้นเป็นที่ปรึกษาทำอะไรด้วยกันนะคะ ข้องเกี่ยวกันไป อะไรอย่างเงี้ยแบบ คงจะคิดคล้ายๆกันตรงที่ว่าอยู่ในจุดที่เราสบายใจแล้วกันทำในจุดที่สบายใจแล้วกันแต่คุณเองก็ ไม่ได้อยากเสียเขาไปเนาะก็ไม่ได้อยากเสียเขาไปนะเหมือนเป็นคนสองคนที่อยากจริงจังกันแต่ความสัมพันธ์ มันไม่ถูกต้องเหมือนมันต้องเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องหรือว่า ต้องรักษาหน้าตารักษาภาพลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอย่างนี้ปักหลังมกราคุณกับเขาเนี่ยมีแนวโน้มไปต่อหรือพอแค่นี้มากกว่ากัน ปักหลังมกราไม่ชัดเจนธาตุดินคุณกับเขาเนี่ย ไปต่อหรือพอแค่นี้มากกว่ากันค่ะ ไปต่อหรือพอแค่นี้มากกว่ากัน โอ้ ก็ จะค่อนข้างเงียบ จะค่อนข้างเงียบ เพราะว่า เงียบเพราะอะไรเพราะว่าพวกคุณน่ะ เป็นความสัมพันธ์แอบรักแอบชอบหรือรักซ่อนเร้น นะคะที่มันต้องรักษาระยะห่างกัน มันก็เลยเป็นคำว่า ถ้าประคับประคองกันไปก็ประคับประคองกันไปแบบเงียบๆหน่อย ถ้าเป็นแฟนกันก็เป็นแฟนกันนั่นแหละก็ประคับประคองกันไปแบบเป็นแฟนเป็นคู่หมั้นเป็นอะไรแต่ว่าอาจจะแบบเงียบๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย นะคะถ้าเกิดไม่ใช่แฟนกันก็นั่นแหละค่ะประคับประคองกันตามรูปแบบที่บอกเอาตรงจุดที่สบายใจอ่ะ เพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมชั้นเรียนหรืออะไรแต่อมองเห็นมันมีพลังงานในเชิงรักษาระยะห่างอยู่นะ เป็นไปได้ไหมว่าพวกคุณจะห่างกันเลย ไม่นะอารมณ์ของไพ่นะคะ 80% ไม่ได้ห่างกันเลยขนาดนั้นค่ะแค่แบบรักษาระยะห่างเฉยๆนะคะแต่ยังมีอะไรบางอย่างเกี่ยวข้องกันหรือยังประคับประคองกันเพราะฉะนั้นส่วนน้อยนะคะที่จะโอ๊ยห่างกันเลยห่างกันแล้วเงียบกันสนิทไม่คุยละอะไรเงี้ยส่วนน้อยนะต้องไปเช็คส่วนตัวเอานะ ดูข้อความหน่อยละกัน แล้วแบบนี้เขามีข้อความอะไรอยากที่จะบอกดินในช่วงปักหลังมกราไหมอะ ปักหลังมกรา2569นะคะเขามีข้อความอยากบอกดินว่า เฮ้ยเขาบอกว่าเขารอสัญญาณจากคุณน่ะ เขารอว่าคุณจะ สะอีสะอะอะไรไหมนะคะเขาบอกว่าเขารู้ดีว่าเขาล้ำเส้นคุณค่ะ เขาก็รู้ตัวนะ ว่าล้ำเส้นคุณอยู่แต่เขาก็หวังว่าอะไรอะไรมันจะเปลี่ยนแปลงไปเนาะคือไม่ค่อยชอบสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น นะคะณตอนนี้ที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงปักหลังมกราเขาไม่ค่อยชอบแบบนี้อยากเห็นอะไร ที่มันเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าอะไรว่าเขาก็ยังต้องการคุณอยู่ เขาก็ยังต้องการคุณอยู่แต่ไม่ชอบผลลัพธ์ตอน ที่มันเกิดขึ้นเลย เขาจะเป็นใครบางคนที่ดีกว่าเดิมนะ อยากเป็นคนที่ดีขึ้นอ่ะอาจจะไม่ล้ำเส้นคุณแล้วอย่างนี้ก็ได้ไงฉันจะปรับปรุงตัวเองฉันไม่ล้ำเส้นเธอละ นะ แล้วก็หวังว่ามันจะมีอะไรที่เปลี่ยนไปกว่านี้นะฉันยังต้องการเธออยู่ เอ้าการตามหาความจริงทำให้ฉันอึดอัดนะคะ คุณ something กับธาตุไฟหรือเปล่าลองดู เพราะว่าพูดเหมือนกันเลยนะคะ ว่าการตามหาความจริงเป็นจุดที่น่าอึดอัดสำหรับทั้งคู่เลยนะคะ เนี่ย เอ้าใครสนใจผ้ายันหนุนดวงส่วนบุคคลที่ผูกกับวันเดือนปีเกิดเสริมหนุนได้ตลอดชีพสายขาวแบบนี้นะคะ มีหลายโปรหลายขนาดหลายราคานะคะ วันที่ 16 มกราวันครูวันดีวันแรงอาจารย์จะเขียน ยันให้พวกเราก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้รายละเอียดใต้คลิปนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย